เจอแล้วเคบับที่จริงใจ ชิ้นใหญ่ ไส้แน่นเวอร์ และชีสก็ยืดสะใจนะคะ เนิร์ดเปิด map พาเพื่อนๆมาที่ตลาดศรีตรังมออีกแล้วค่ะ ร้านนี้เลยเคบับสูตรอินเดีย ร้านนี้เคบับจะเริ่มต้นแค่ชิ้นละ 65 เท่านั้นนะคะ แต่เนิร์ดอยากเล่นใหญ่ใส่เต็มจัดเต็มอะเนิร์ดเอาชิ้น 99 ไปเลยค่ะ เขาก็จะ burn แป้งแล้วก็ใส่เครื่องนะคะ แต่ที่เห็นซอสขาวๆอ่ะเหมือนเป็นซอสจากอินเดียนะ แตกต่างจากร้านอื่นมาก ปกติเจอแต่เคบับที่แห้ง ครั้งแรกเลยค่ะที่ได้กินเคบับแบบเนื้อชุ่มฉ่ำและใส่ชีสไปเยอะๆ นึกว่าจบแล้วเขา top ไข่ม้วนอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนแรกก็ลุ้นว่าเขาจะ wrap ปิดได้หรือเปล่าสรุป wrap ได้นะคะ ที่นัดกินวันนี้คือชิ้น 99 นะ ชิ้นใหญ่เท่าหน้า แกะมาแล้วตกใจเลยค่ะ เราไม่น่าสั่งชิ้นใหญ่เลย กลัวกินไม่หมด แต่พอกินเสร็จรสชาตินี้ เนิร์ดหันไปบอกบังเลยค่ะว่าขออีก 10 ชิ้นได้ไหม มันอร่อยจริงๆ ชุ่มฉ่ำทุกคำ ดูความฉ่ำความนัวของไส้นี่สิเพื่อนๆ กินกับแครอทที่เขาให้มานะคะ ตัดเลี่ยนได้ดี กินต่อได้ฟินแบบสุดๆ โชคดีวันนั้นพาเพื่อนมาด้วยเพื่อนเลยช่วยกินค่ะ แต่ชิ้นใหญ่จริงๆนะ เนิร์ดว่า 99 กินได้ 3 คนอะอิ่มคุ้มจริงค่ะ พี่เจนมาช่วยปิดงานด้วย